เรียนท่านประธานสภานะครับ ท่านสมาชิกท่านสภาที่เคารพนะครับ ท่านสมาชิกที่รักนะครับ และคณะผู้บริหารนะครับ ผมสจชำนาญบุญณรงค์อำเภอจอมบึงเขตสองนะครับนะครับ ในปัจจุบันนี้นะครับ ท่านประธานนะครับ จังหวัดราชบุรีของเรานะครับ มีการพัฒนาในด้านต่างๆ มากขึ้นตามลำดับนะครับ เช่น ด้านเศรษฐกิจ ด้านสังคมนะครับ ด้านการศึกษา ด้านสาธารณสุขนะครับ และด้านอื่นๆนะครับ ด้านเศรษฐกิจนะครับ มีการขยายตัวอย่างเห็นได้ชัดนะครับ จากการนะครับ ประกอบการโรงงานผลิตสินค้านะครับ ที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ ในจังหวัดราชบุรีของเรานะครับทำให้เกิดการใช้ทรัพยากรเพื่อนำมาผลิตสินค้านะครับ เพื่อตอบสนองความต้องการของหน่วยครัวเรือนหรือว่าประชาชนนะครับ หรือว่าหน่วยงานภาครัฐ หน่วยงานองค์กรนะครับ ภาคธุรกิจนะครับนะครับ เป็นพื้นฐานเลยนะครับ เมื่อเศรษฐกิจดีขึ้น มีการบริโภคสินค้ามากขึ้นนะครับ ย่อมมีข้อเสียหรือมีปัญหาตามมานะครับนะครับ ผลจากการบริโภคสินค้ามากขึ้นนะครับทำให้เกิดขยะนะครับ จากบรรจุภัณฑ์ต่างๆนะครับ และมีสิ่งของเหลือใช้นะครับ หรือว่าใช้แล้วนะครับ พลาสติกกล่องโฟมนะครับ ซึ่งเป็นขยะที่ย่อยสลายยากนะครับนะครับ ซึ่งปัญหานี้นะครับเกิดขึ้นเกิดขึ้นนะครับ ในอบตจำนวนทุกๆแห่งแหละครับ ทั้งอบตทั้งเทศบาลนะครับนะครับ แต่นะครับบางอบตนะครับยังไม่มีการจัดเก็บเลยนะครับ ยังไม่มีการจัดเก็บบริหารจัดการขยะนะครับ ก็ปล่อยกันไปตามมีตามเกิดนะครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่าขยะที่ถูกทิ้งนะครับ อยู่ตามนะครับ ถนนนะครับ สายหลักสายรองนะครับ แวะไปสักห้าสิบเมตรเนี้ยเจอเยอะเลยครับนะครับ มีหลายๆเส้นทางนะครับ หลายๆอบตนะครับนะครับ แต่ว่าเทศบาลน่าจะมีระเบียบข้อบัญญัติของเขารับในการจัดเก็บนะครับนะครับก่อให้เกิดปัญหานะครับกับเกษตรกรนะครับ ผู้เลี้ยงสัตว์นะครับที่นะครับนำสัตว์เลี้ยงไปเลี้ยงในบริเวณที่สาธารณะบ้าง ทุ่งหญ้าเลี้ยงสัตว์บ้างนะครับนะครับ ก็เป็นธรรมดาของสัตว์เลี้ยงนะครับ ไม่ทราบนะครับว่าอันนี้คือถุงพลาสติก หรือว่านี่คือขยะที่กินไม่ได้นะครับ เมื่อเกิดความหิวนะครับ สัตว์เลี้ยงที่ยังที่ไม่รู้ภาษีภาษาอะไรนี่ก็กินขยะเข้าไปนะครับทำให้เกษตรกรที่เลี้ยงสัตว์นะครับ ได้รับความเดือดร้อนนะครับ เป็นจำนวนมากนะครับนะครับ และก็เกิดผลกระทบต่อสภาวะแวดล้อมนะครับ กับประชาชนในวงกว้างนะครับนะครับสำหรับอบตเทศบาลนะครับ ที่มีการจัดเก็บรวบรวมแล้วนะครับนำขยะไปทิ้งตามบ่อขยะต่างๆนะครับทำให้ขยะนะครับไปกองรวมกันนะครับ ไม่มีการกำจัดอย่างถูกวิธีนะครับ หน้าร้อนไฟไหม้ครับ หน้าฝนนะครับ ก็ฝนก็ชะล้างนะครับ
โอเค
ขยะนะครับกลายเป็นน้ำเสียนะครับนะครับ เราควรตระหนักนะครับถึงการแก้ปัญหานะครับ แล้วก็หาแนวทางแก้ไขนะครับ
อืม
นะครับ เพื่อนะครับเป็นประโยชน์เพื่อประโยชน์ของเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนนะครับ และลดผลกระทบที่จะเกิดขึ้นนะครับกับประชาชนนะครับ การแก้ไขปัญหาการกำจัดขยะ โดยระบบผลิตไฟฟ้าพลังงานจากขยะนะครับ เป็นรูปแบบหนึ่งนะครับที่ได้รับความนิยมนะครับที่ใช้กันในหลาย ๆ ประเทศนะครับ เช่น สิงคโปร์ครับ เช่น ญี่ปุ่นครับนะครับ ดังนั้นนะครับผมจึงได้ทำหนังสือนะครับ เพื่อขอรายละเอียดโครงการกำจัดขยะมูลฝอยชุมชนนะครับตำบลดอนทรายอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีนะครับ เพื่อศึกษาโครงการนะครับ แล้วก็พัฒนาต่อสภานะครับ ที่จะขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาต่อไปนะครับ ตามหลักการบริหารจัดการบ้านเมืองที่ดีครับ ขอบคุณครับ